สวัสดีครับทักทายสบายดีย่ำเช้าๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าทุกผู้ทุกคน ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศพี่น้อง ต่อกันกับคนส่องป่าเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาพี่น้อง ปีหกสี่เขาป่าหาลาเฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากฝนพายุก็เริ่มถอยๆซ่าๆแล้ว จุดน้ำกันพี่น้องว่าสิมีเห็ดหยังให้เก็บแน่ วันแน่เด้อพี่น้องฟูกอาจเจอเห็ดปวกก็เป็นได้ อาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอาพี่น้องพอกันกับคนส่องป่าคือเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าๆฝนบ่ตกแล้วพี่น้อง ฟ้าเปิดฟ้าแจ้งดีแห้งมื้อนี้ พอกันเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาปีหกสี่พี่น้อง เข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่า เดินทางกับกับยายเกดคนเดินเดิมคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
หาลุ้นน้ำกันพี่น้องสิเป็นเห็ดหยังมื้อนี้หลังจากเมื่อก่อนนี่เห็ดกอพี่น้อง มื้อนี้
น้ำเฮ็ดนาแหล่แล้วมื้อนี้
ดอกแรกแหงมันเป็นนาแหล่ ออกหลายบ่เนาะ
จาก เบิ่งรถ
เนาะ ฝนกระถอยแล้วล่ะพี่น้อง โมเนอาจสิมีเห็ดปวกก็เป็นได้เห็ดหยัง
เฮ็ดทาน
เอาเห็ดหยังก็เก็บแล้วพี่น้องมื้อนี้จุ่มงามอยู่ตัว
เออ เก็บ เก็บอย่างเดียวพี่ทางพี่มีอยู่
เห็ดทานเนาะ
เออตัวนี้ก็เท้าเด้ ทางเด้
อืม
โอ้ย
เอาเฮ็ดทานก็เก็บพี่น้องช่วงนี้ ส่วนพวกละโงกคือสิบ่มีเนาะ
บ่บ่
คิดว่าบ่มีแล้วล่ะ
มีติดรุ่นเฮ็ดปัวคือดอก
มือสองมือเนาะ
เออ
บ่แน่นะมืออื่นอาจสิเฮ็ดปวกขึ้นก็เป็น รอลุ้นน้ำคนส่องป่าไปเรื่อยเด้อพี่น้องทานอีกเนาะ
เออ
อ้าวเฮ็ดทานก็เก็บจุ่มงามๆ
ฮะ เก็บอย่างเดียว โอ้ขันจุ่มแนวนี้พ่อเอาอยู่
อืม เฮ็ดทานเฮ็ดนาแหละเฮ็ดดอกเฮ็ดดินนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ เอ้าเฮ็ดทานพี่น้อง อุ้ยเฮ็ดทานนี่ล่ะมื้อนี้
<laughs> อ่าเฮ็ดหยังกะลุยแล้วมื้อนี้ยายเกดเอาไว้ก่อน
เออ เอาไว้ก่อน
อ่า
ใช่อยู่ทานจูมงามอยู่
แมน ขันจังสีมันพ่อกินอยู่ สิเต้จูมมันตน มองมองกระดำแห้งเนาะ
อืม
มันบ้าน
นะ
ผู้บางคนเขาเจ้าก็มักเป็น
แสบคือกัน
อืม
มันเป็นปลายฤดูแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ด
ที่
เป็นเฮ็ดพวกนี้ล่ะ เฮ็ดทานเฮ็ดดินทั่วไปส่วนละโงกคาดว่าบ่มีแล้วล่ะพี่น้อง
บ่บ่บ่มี เบิดแล้วเฮ็ดละโงก
หมดฤดูกาลของละโงกแล้วมันมีก็บ่หลาย ขาวจูมหนึง
แต่ว่าเสือหลายอยู่ปกไว้
อืม เถื่อมเดินบ่เศร้าเนาะ
อืม ออกตลอดแล้วสิ
เฮ็ดหยังอย่าเกต
แดงตับแดงนะ
แดงสามแดงหนาเนาะ
อืม
งามแฮง
งาม
สองดอก
เออจะเฮ็ดมื้อนี้ละเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ฮะสิเป็นเฮ็ดพวกนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดดอกเฮ็ดดินนี่ล่ะ เฮ็ดหนาหวานดอกหนึงพี่น้อง
อืม ปกติออกเป็นหมู่เนาะ
อืม มัน
มันคือว่าแล้วมันหลาละ
มันหลาละปลายฤดูละ ก็เนาะ
เออเฮ็ดกอออกคิดคำเลยอ่ะมาอันตรพัดเห็ด
บ่คือมือก่อนเนาะ
บ่บ่
มือก่อนมีแต่จูมพี่น้องเฮ็ดกอขึ้นมือเดียวเมื่อวานมากับบ่ค่อยมีก็เลยบ่ได้ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ที่มินดอกนึงพี่น้องวอบดีแห้ง
เออเดี๋ยวจะหลุนนี่คงเด้
อืม อะไรบ่
อืมนี่ลาแหล่อีกแบบนึงแหล่ม่วง ตัวปีเฮ็ดก็หนาแห้ง
ก็น่าแห้ง
อืม
โอ้จูงงามตัวละ
งาม
เฮ็ดก็ดอกหนึ่งพี่น้อง
ออกอี
ได้หลีออกเนาะ
ออกอีคนเนาะ
แต่เป็นแปลนคนเห็นเด้ มาก็เลยหลี ฮะฝ่าแจมนี่แห้งพี่น้องมานี่ เฮ็ดหนาแหละดอกหนึ่งพี่น้อง
ออกจังไดเอ้ยมองละดอก
ดอกใหญ่เต็มที่ เป็นเฮ็ดเล่มเด้อพี่น้องมานี่ เห็นบ่ไต่ตอง
โอ้
แน่เบิ่งว่าแม่นเฮ็ดล่ะ
หลี่หลี่วันนี้ยังมีผู้เห็นเนาะ
อ่านเพิ่งขาว อุ้ยดอกงามตัวละ
อ๋องามเนี่ย
เอ้าเพิ่งขาลายเงาหนึ่งพี่น้อง
จักดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่เด้
สี่
น่า <laughs> เออ
หุ่นดอกหนึ่งเนาะ
โอ
เป็นเงาเลย้
ย ขาเป็นขาอีกแล้ว
อุ้ยดอกงามครับ
เอ้ย
ท่านที่ว่าเศร้าก็ได้เนาะ
แมน
ยังพอเป็นเงาอยู่ แดงขำพี่น้องแดงขำแดงหนา เป็นสารพัดเห็ดเนาะมันนี่
อืม ออกมองแล้วดอก
ดอกใหญ่คักเนาะ เฮ็ดหน้าแหล่อีกแบบหนึ่ง
ใหญ่ เห็นว่าก็ออกหลายๆดอกยังไข่มัน
กระจูมงามเลยนี่
เออ จุ่มเพื่อกันแล้วก็เห็ดกอ
อืม ก็น่าแห้ง
โอ้ยมันคือยางไก่แท้เนาะมาอึดแท้ อืมไม่สองเดือน
ผลขาไหลปะ
อืม
เกิดใหม่เนาะ
อืม
อะไรอีกดอกนึง
เออเห็ดใจเกตมาสิดอกเดียวเถอะเนาะ
เออแต่ว่าดอกงามเนาะ อ้าวมันก็มีหมานมีบอละฮะเห็ด มันเป็นช่วงเห็ดวาย อะไรจุ่มงามๆจุ่มหนึ่ง
โอ้ยเนาะออก
พอหลายๆได้เนาะ ผลขาวอีกดอกหนึง
โอ้ยออกหน่อยยังกระแทะเพิ่นแน่
อืม
ต่ออยู่เลยไข่อยู่ได้ล่ะ
พอเรื่อยๆก็ไข่อยู่ เอาเห็ดกอสองดอกพี่น้องบานเต็มทีเนี่ย
อีกดอกนึง ก็ออกหน่อยเออ
บานเนาะ
เออนี่จ้ะ
ดำเนาะ
อืม
อ่าจุ่มหนึ่ง
ไปเบิ่งในหันอยู่ดอกในผัก
อืม ถึงข้าไล่พี่น้อง จุ่มงามๆพี่น้องผึ่งข้าไล่
ของสีก็ยังไข่อยู่เด้
ออกโคกแห้ง
อืม
เฮ็ดกอพี่น้อง ดอกงามๆ
ออกหลายๆแน่ก็บ่
หาที่ปล่อยหลายๆเนาะ โอ้หุ่นดอกหนึ่ง ดอกบ่ใหญ่ปานใด
แม่เห็น แม่เห็นดอกนี่ลงหัน
ที่เหลือไม่เรื่อยเนาะเฮ็ดก็ได้แต่ว่าออกบ่หลาย
อืมจังใดดอก ก็บ่แน่ได้ล่ะ
ก็จุ่มงามๆจุ่มหนึ่ง ได้เช็คตาได้เนาะ
อืมที่ดอกบาน
จะมีเขาเนาะ
บ่เขาดอกได้อยู่แกงได้อยู่
ที่ว่าป้ายกับพ่อเรื่อยอยู่พี่น้องแต่บ่หลาย ก็มีถูกเคสอยู่แต่ว่าบ่ค่อยหลาย ก็อีกดอกนึงพี่น้อง ออกโคกแห้ง
ทางล่างมันยังกิน
ออกบหลายเนาะ
เออ
ออกบหลายไอ้ หอยกินมัน
นี่เลยโตกินกินเบิดขึ้นมันก็เบิดติละ
อืม
เก่งฮะ
อ้าวเป็นเห็ดเล่มพี่น้องมือนี่มันเห็ดทานนี่ล่ะพี่น้องมานี่
โอ้ยเกี่ยวออกยังฝงเลย
เห็ดอื่นบ่ปานใดลุยเห็ดทานนี่ล่ะ
เอาอย่างเดียวไอ้เก๋
ดีกว่าบ่ได้เนาะ
เออพี่แล้วไงโอ้เกือบยับ
อ้าว หลายอยู่ตัวนี้เป็นโฮมมันโอ้นี่จูมงามตัวนี้
ปุ่นนี่ตัวปุ่นโอ้ย
อ๋อ
นานเอาตัวนี้กัน
เบิ่งบ่ดีบ่เห็นได้เห็ดทาน
บ่
พี่แม่นเบิดพี่น้องพี่
อ่ะ ตัวนี้ก็เอาแล้วพี่น้องเอ้ยไปบอกมันบ่มีเห็ดอย่างจนเมื่อย
เห็ดอื่นบ่มี
เออโอ้ย
เฮ้ยดอกใหญ่แห้งดอกนี่
ออกเป็นแผ่นนี่นี้ได้เป็นหาคนได้โฮมเดียว
อืม มันเป็นทานหยังเขาเอิ้นนี่
ทานไง
ทานใหญ่
เออพี่มึงแน่คุณ
ทานโตน
ทานโตน นั่น สีเป็นสีขาวคนไปตองปลูก อย่างเร็วเด้อเก็บหลาย
คมมันเนาะออกหลายขาคม
อืม ผมมันผีแมนเบิดสิ
อืม โอ้นั่นดู
ฮะ
งามแห้ง
เบิ่งดีๆยังมาเบิ่งแมนเบิดเด้อผุน
พี่แม่นเบิดตัวนี้เอา เงาๆเด้อพี่น้องบ้านนี้
ตัวนี้พอเอามันเถา
ลุยเห็ดทาน เต็มตาอย่างเห็ดทานแล้วมื้อนี้
ผุนมีแต่เห็ด
แม่นเบิดบ่
แม่น
เอาลุย
ด้วยแหละ
ดีกว่าบ่ได้ ได้เข้าป่าแล้วต้องได้
เอา กัดตะจูมันเหรอเนาะ
อืมขัดเอาโจมมันดอกกี่ลายดอกเขาก็บ่ต้องเอามันนี่ โจมบ่
นี่ก็แม่นบ่เด่น
อืม โอ้ว่าแต่เก็บกินเพิ่นนี่
แต่พุงคนมันก็ว่าแสบเด้อล่ะ
อืมบางคนว่าหอมได้เห็ดทาน
อืม ดินี่แม่นบ่ โอ้ดอกหน่อยเนาะ
อืมดอกหน่อยเมื่อใหญ่
เนี่ยเป็นหยาคือกันเด้อเห็นบ่เนี่ย พี่
นี่ อ่ะยาวๆเด้อพี่น้องกล่องมันนี่ ลุยเห็ดทานนี่ล่ะเห็ดอื่นบ่ค่อยเห็นปานใด มันเป็นช่วงเห็ดไหวพี่น้อง
พี่แม่นเบิดเด้อนี่
แม่นบ่
นี่ เออ
ดูหน่อยๆเนาะ
เออจุ่มหน่อยนี่ล่ะพี่
มันเห็ดทาน
โอ้ดีแล้ว
ช่วง ช่วงเห็ดเกิดหลายๆนี่
บ่ได้
ที่บ่แนมทำได้พี่น้องเห็ดทานเอ้า ช่วงบ่มีก็ต้องเอา
เอา ใครกลัวตาเป่าตัว
อืม เห็ดทานมันสิว่าย่ำนั้นเมื่อนโกงสิว่าได้เกด
โอ
ดอก้จูมหน่อยมัน
อ่า กันว่าเห็นง่ายกับพ่แมนเลย
อืม นี่ดอกใหญ่มันบ่เอาพี่น้อง ยังงามอยู่
นี่ พี่
เลือกเอาจูมหน่อยๆมัน
โอ้พ่อเขาเคลียร์เด้อ
หนึ่งกินกับตำบักหุ่ง
โอ้พี่ โอ้กี่หน่อยเนาะ
หนึ่งกินกับตำบักหุ่งขอทาอยู่ เสียอย่างเดียวสีสันนี่โอ้
อืม โอ้
นี่
นั่นโอ้มันหลายอยู่ตัวนี้
หลายอยู่มันบ่ทันใหญ่
เออ
ไปจูมน้อยๆพุ่น
อืม
พี่ ถอย
นี่งานเบิดตัวนี้ พี่มันสั่นอยู่โอ้
อืมแม่นเบิด
เอาตัวนี้
ยางบ่ดีเหยียบพุ่นละ
เอาตัวนี้ก้อนมันแมนเบิด
อืม เอามีแต่เห็ดพี่น้อง
ฮะ ปวด
เห็ดขาสั่นพี่น้องเห็ดทานอยู่ใต้ตองเบิ่งบ่ดีก็บ่เห็น
ปวดเนาะ
อืม
เงียนเบิด
โอ้เป็นเงาเลยตัวนี้
เออ คือทางเราเอ็ดบ่มีเขาเจ้าก็เอาเบิดได้
อืม
ทางบ้าน
คันบ่มีมันแสบเลยเด้
แต่
คันมีให้เลือกแน่ก็เลือก
เอ้ยเหลือก เป็นหายายเกดเหลือกเหลือก
แถวบ้านปกติบางเทื่อ กับบ่ค่อยสนดอกพี่น้องเฮ็ดทานหน้าเฮ็ดอื่นออกได้หลาย
แต่แขกเขาเจ้ามาเอาเบิดเด้นี่
อืม เฮ็ดทานหนึ่งพอเฮ็ดโคกเฮ็ดนี่บ่ค่อยเอา แทบบ่มีผู้เอาเนาะ
แมน
เฮ็ดโคกเฮ็ดหนางัวมันนี่จูมใหญ่ๆ พี่
พี่ พี่เอาพี่ก่อน
เอาคุณก็มีบ่
เออ
เนาะอู้จูมงามตัวละ
เออ เอาตัวนี้กัน
อืมมันเฮ็ดทานนี่ละมันดีกว่าเมื่อตาเป่าอยู่ดอกเนาะ
เออแมน
โอ้ยกินกับตำบักฮงเกี่ยวเขาจักหน่อย
เท่านั้นเถอะ โอ้ยเกี่ยวเขาแสบพอได้เกี่ยวเขาคุดมันจักหน่อยนี่
อืม
โอ้ยขาสั่นแฮะ
อืมเฮ็ดขาสั่น
แนมก็ยาก
ผมเดียวนี่ละพี่น้องมาท่านไปใส่
อืมแม่นเบิดเป็น
หาเฮ็ดอื่นบ่ได้ก็เอาเฮ็ดทานนี่ละมื้อนี้
ให้ตาลเป็นพระเอกนางเอกได้วันนี้
นั่น
โอ้ฝงเลย
แน่ส่งเลย พี่ดูเอาใส่ละ
เดี๋ยวนะ เอาพุ่นบอกเอาไว้นี้ก่อนตัวนี้กัน
อ้าวของไปเลยเด้
กองไปแล้วคนต้องไปนำ
มาผมนี่ก็มีแต่เฮ็ดทานคือเก่าเนาะ ส่งสิมานเฮ็ดทานล่ะพี่น้องสรุปแล้ว
อ่า ทานกับทานงามเด้อตะปูติปีอยู่
อืมแต่มันดอกงาม พูดพี่น้องเกือบเต็มตายายเกตล่ะ มีแต่ดอกน้อยๆงามๆ เอา เฮ็ดทานก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องดีกว่าบ่ได้ เฮ็ดหยังแดงๆ
หลังต่ำ
พอยังเก็บเบิดละมัน
เจ็บอย่างเดียว
อ่ามันเป็นช่วงเฮ็ดไหวพี่น้อง เฮ็ดอื่นบ่ค่อยมี ดำบ่
เออ มีคนมาอยู่เฝ้ามันเลยหยานบ่มันบ่เกิด
นี่ดอกเดียวเนาะ
เออ
จูมันเนาะจูมก้อนหน้าแห้ง
เออ บ่มุนง่ายเด้อนี่
อือฮึ ดอกแข็งเฮ็ดตัวนี้ ก้อนหน้าแห้งนี่ล่ะ
มันคือกันบ่
เอออันเดียว พี่ดอกหนึ่งพี่ พี่ดอกงาม
เอ้ยโอ้ มีการเทียบโอ้ปุ่นแม่นเบิดตัน
โฮมมัน
อืม
มันเถา
นี่ ตัวนี้ว่าเถาดอกหนึ่งได้อยู่ดอกหนึ่ง
อืม กำลังบาน มันตัวนี้เถาแล้วไม่ต้องเอาดำบ่
อืม บอกหลายจักเถื่อ
<laughs> ออกที่ละดอกสองดอกเนาะโฮมนี่
เออ หมดหลายอยู่สองดอก
เออ อ่ะป่าแถบนี้ถึงมันสิเป็นช่วงเฮ็ดว่ายเฮ็ด ถอยกะ ซ้ำที่แกงนี่ก็ได้แกงคู่เหมืออยู่พี่น้องทามา เป็นเฮ็ดทั่วไปนี่ล่ะ ก็หนาแห้งเนาะ
เออโอ้ ปันเฮ็ดล้างแหล่เด้
ดอกใหญ่แห้ง
อืม
หนึ่งไว้กินกับตำบักหุ่งเนาะ
แม่น
แซ่บคือกันละพี่น้อง
ตำแก้วที่สมสม
แจ่วสมจำ แถวนี้มีแต่เฮ็ดกอหนาแห้ง
อืม
ผมมันเนาะ
ผมมัน
พูดเด้ต่อหนา จุ่มงามๆ พี่ยายเกดดอกจุ่มหนึ่งมันอยู่ใต้ตอง
โอ้ มัน
เออสองคนเลย
หูสองเหมือนกัน ตัดหญ้ามันเป็นบานได้เป็นหลายเด้
<laughs> มันเป็นเฮ็ดอยู่ใต้ตอง
เพราะมันอยู่ใต้ตอง
ต้นตองดีเนาะ
อืม
โอ้จุ่มหน่อยๆจุ่มพอดีแกง
<laughs> พอดี
ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ตาจะเกตสิเต็มเลย หลังๆมามาเจอเฮ็ดกอนาแหง ช่วงเฮ็ดไหวก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องกันไม่ก็ได้ แม่นบ่
ยังกิน
สองจุ่มงามๆเป็นเฮ็ดร่วมพวกนี้ล่ะพี่น้องช่วงนี้
อืมตอนนี้ก็โอเคแล้ว
เฮ็ดร่วมเฮ็ดดินทั่วไป ก็แสบคือกันอยู่สามดอกงามๆพี่น้องกอนาแหง พอสุดท้ายมามันกอนาแหงเนาะ
แมน เฮ็ดหลังแหล่พอใดได้ตัวนี้ก็ดีแล้ว
อืม ก็แสบคือกันก็เพลังแหล่ละเฮ็ดตัวนี้
เออ เฮ็ดหยัง งาน
อ่าแม่นอยู่ตัวละจุ่มงามๆอืมตัวนี้เฮ็ดหยังนี่
แน่แน่มาตะพุ่น เฮ็ดยังบ่กินบ่ได้
เฮ็ดโคก แดงเงาก้อพี่น้องแดงซ้ำนี่ล่ะบ่แม่นแดงมานแม่นบ่
แดงมาน
มีหลายสายพันธุ์พี่น้องเฮ็ดแดงนี่
เนี่ยโจมมัน
แต่บ่แม่นเฮ็ดน้ำหมาก
บ่บ่
เฮ็ดน้ำหมากสีบาง
ตัวนี้สิหนากว่า
ตัวนี้นะ แม่นบ่ล่ะ
เท่า
เถา อู้ฟังน่ะมันเถาพุ่น ตาสิได้ดอกบ่เหลือเลย ดอกว่ามันเฮ็ดกอ งามบ่ดอกน่ะ
ใช่อยู่
โอเคอยู่ เอ้าหมันเฮ็ดดินนี่ล่ะพี่น้องมันนะ เฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไป ก็ถือว่าได้ถือว่าหมันคือเก่าเกือบเต็มตาใจเกตล่ะมาแหล่ดอกนี้งามคักพี่น้องเอ้ย
อืม
แหล่ได้แหล่ดี
แหล่ม่วง
แหล่ม่วง อ๋อเกือบเต็มตาใจเกตแล้วพี่น้องก็ถือว่างามอยู่พี่น้องมันเป็นเฮ็ดร่วมเฮ็ดดินทั่วไป เหยียบได้ <laughs> พึ่งขาวพี่น้อง
ยังอยู่ อ๋อออกจังไดเนาะ
เป็นเหงาเนาะบ่ทันใหญ่
อืม
ออกไปเรื่อยๆ ฝ่าโปงเลยพี่น้องมื้อนี้ ฝ่าโปงแดดแจ่มเลยบรรยากาศตอนเช้าหนาวๆ บรรยากาศเป็นตาเฮ็ดบวกออกแต่กะ บ่ทันเห็นจักดอกพี่น้องมื้อนี้ รอปลากับยายเกดก็เจอแต่เฮ็ดดินทั่วไปล่ะพี่น้อง เฮ็ดดอกเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไป ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง คนเฮ็ดผึ่งกับบ่ได้หลายปานใด ส่วนมากสิเป็นเฮ็ดดิน เป็นช่วงเฮ็ดเริ่มถอยพี่น้องแต่อีกบ่โดนดอกพี่น้องบ่กี่มื้อดอกเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ บ่แน่คือการอาจมีเฮ็ดปวก เฮ็ดปวกนี่รุ่นมาโดนแล้วพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทันเจอ ออกเป็นหม่องเป็นยอม รอหลุนน้ำข้นซองปลาพี่น้องเวลาออกก็ออกคักคือการเฮ็ดปวกแถบนี้ เมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเมื่อวาน ตามเฮ็ดปวก ก็บ่เจอเมื่อวาน ก็เลยบ่มีคลิป มื้ออื่นตามอีกอยู่บ่จะเกตเฮ็ดปวก
ตาม
<laughs> บ่หลับเนาะ
บ่ ตามไปตามมามันก็พอ
เนาะมันต้องเจอแม้จักมื้อ บ่โดนดอกพี่น้องมันก็เกิด พร้อมเริ่มสิเข้าฤดูหนาวล่ะ เฮ็ดปวกสิเกิดดีกับช่วงฤดูหนาวล่ะพี่น้องเป็นมวลอากาศหนาวลงมา ช่วงนั้นสิเกิดดีเฮ็ดปวก ตอนนี้ยายเกดนั่งพักเศร้าเมื่อย การเดินทางมื้อนี้ก็คือสิสิ้นสุดแล้วล่ะพี่น้องเริ่มเมื่อยละ ว่าจังได๋ยายเกด
เมื่อ
เมื่อเนาะ
เมื่อเนาะ
ลักษณะนั่งเบิดแห้ง อ่าเมืองยอดเฮ็ดที่ได้พี่น้องก่อนศิลาศิลาหนองกลับบ้าน อ่าจัดแต่งให้ดูดีสวย ท้ายมามาเจอเห็ดกอหนาแห้งพี่น้องเป็นเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปนี่แหละก็งามอยู่ถือว่าหมานอยู่ ช่วงล่างเป็นเห็ดทานดอกตุมๆอ้าวเห็ดไหวก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องซ้ำนี่ก็ได้ ส่วนเห็ดผึ่งบ่ค่อยมี เอาล่ะพี่ล่าน้องกลับบ้านก็เด้อพี่น้องยายเกดบ่ไหวละเมื่อยละ ชื่นชอบวิดีโอไหมก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชมมาละพี่น้องรอลุ้นนำกันมือใหม่ สำหรับคลิปวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้ละพี่น้อง พอกันคลิปใหม่มือใหม่ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องกับคนส่องป่า อาจสิมีหลากหลายเห็ด บ่ท่านสิ้นฤดูดอกพี่น้องยังเห็ดปวกอยู่ อ่ากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ยายเกด
สวัสดีค่ะ
อ่ากลับบ้านพี่น้องบ้านนี้สวัสดีครับ